แต่ว่าเรามีข่าวด่วนมาค่ะ เนื่องมาจากว่าได้รับการติดต่อมาจากคุณนิติธรล้ำเหลือ หรือว่าพี่นกเขา
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นแกนนำของคปท แล้วก็เวทีของคปทยังอยู่ที่บริเวณแถวทำเนียบรัฐบาล
ค่ะ ตรงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ค่ะ
นะคะกับกองทัพธรรมนะคะ กับกองทัพธรรม ทีนี้ปรากฏว่าในเช้าวันนี้เนี่ยนะคะ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งมาด้วยรถตู้อย่างน้อยประมาณ ยี่สิบ คันรถตู้แล้วค่ะ ซึ่งเป็นชุดแรกเข้ามาทางด้านของประตูรัฐสภา ทางที่จะไปสู่เวทีของคปท แล้วก็มีรถเก็บผู้ต้องขังเนี่ยนะคะ มาสองคันอยู่ทางเข้าประตูทางทำเนียบของเวทีคปท
ค่ะ
คือบีบซ้ายและบีบขวา
ค่ะ
ด้านหนึ่งเป็นรถขนผู้ต้องหาสองคัน
อืม
อีกด้านหนึ่งเป็นรถตู้ตำรวจชุดแรก ยี่สิบ คัน
ค่ะ
แล้วก็ที่เห็นเห็นก็กำลังจะมีรถตามเข้ามาสมทบอีก
อืม
ดูเหมือนว่าคุณนิติธรล้ำเหลือ ตีความภาพที่เห็นว่า ตำรวจกำลังบีบคปท และอาจจะมีการสลายเวทีคปทภายในวันนี้ถ้าหากเป็นไปได้ ดังนั้นคุณนิติธรล้ำเหลือจึงขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนค่ะ ขณะนี้รายงานล่าสุดที่คุยกับคุณนิติธรคือเขามีมวลชนเหลือประมาณ ห้าถึงหกร้อย คนเท่านั้น
ค่ะ
หน้าเวทีคปท นะคะ แล้วก็กำลังค่อนข้างยุ่งทีเดียว
ค่ะ
ถ้าหากว่าประชาชน มวลชน ที่อยู่แถวใกล้ๆเวทีของคปท คือด้านทำเนียบรัฐบาล ตรงสะพานชมัยมารุเชษฐ์
ค่ะ
ใครพอมีกำลังมีแรงมีเวลา ช่วยกันไปเพิ่มเติมไปสมทบ
อืม
เพื่อปกป้องเวทีคปท กับคุณนกเขาและน้องอุทัย
อืม
และตอนนี้ตำรวจบีบนกเขาทั้งสองฝ่ายทั้งสองซีกเลยนะคะทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของเวทีคปทในขณะที่เรากำลังเดินขบวนกันอยู่นี้ตำรวจอีกชุดหนึ่งก็เริ่มที่จะเข้าไปสลายการชุมนุมของคปท
ค่ะ
ที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วนะคะ ซึ่งคปทเนี่ยเฝ้าหน้าทำเนียบรัฐบาลอยู่เป็นเวลานานแล้วทีเดียวเลยละค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังทำหน้าที่ปักหลักเฝ้าอยู่ตรงจุดนั้น เมื่อเราย้ายมาอยู่กลางเมืองชัตดาวน์บางกอกคปทก็ยังเฝ้าอยู่ที่นั่นค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอแรงพ่อแม่พี่น้องประชาชน
อืม
ใครใกล้ บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์เข้าไปช่วยพี่นกเขานะคะทยอยทยอยกันไปก็ได้ค่ะ เพราะตอนนี้ตำรวจเริ่มทยอยกันมาบีบหัวและบีบท้ายเวทีคปทของพี่นกเขาแล้วนะคะ แล้วก็พี่นกเขาก็ได้แจ้งความจำนงทาง เอส เอ็ม เอส ส่งมาให้เราเมื่อสักครู่ หลังจากหารือกับลุงกำนันแล้ว ลุงกำนันบอกว่าต้องประกาศให้กับมิตรร่วมรบของเรา
ค่ะ
แล้วก็ระดมคนใครอยู่ใกล้แถวเวทีคปท แถวอนุสาวรีย์แถวสะพานชมัยแถวทำเนียบก็ไปสมทบ